นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยเวรังโนปะไนหันติเวรังโต เตสูปะสัมมะตีติติ ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้า กราบนมัสการพระอาจารย์ และพระภิกษุ ขอสวัสดีเพื่อนสามเณรทุกรูป และขอเจริญพร นักเรียนโรงเรียนธรรมวิชาทุกท่าน สามเณรชื่อสามเณรประกายวิทย์บริบูรณ์จะมาแสดง ธรรมในเรื่องเวรของผู้ไม่จองเวรดังบาลีที่ได้กล่าวไว้บทหนึ่งว่า เยเวรังโนปะไน หันติเวรังเตสูปะสัมมะติติ เวรของผู้ไม่จองเวร ย่อมระงับได้ ผู้ไม่จองเวรคือบุคคล ที่ เห็นโทษแห่งการจองเวรแล้วระงับเสียด้วยการมีขันติ ความอดทนและเมตตา ความรักใคร่สามัคคีกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หมดความหวาดระแวงสงสัยต่อกัน ทำให้อยู่กันอย่างมีความสุข และยังมีเวลาที่จะทำประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวม อีกด้วย สมดังสุภาษิตที่มาจากสมเด็จพระ สมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสได้กล่าวไว้ว่า โลโกปัตกัมพิกาเมตตา เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก เมตตาแปลว่าความรักใคร่ปรารถนาดี บุคคลผู้ประกอบไปด้วย เมตตาเป็นผู้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข ฉะนั้น เมตตาธรรมจึงเป็นธรรมที่คอยคุ้มครองโลก ไว้ให้เหล่าสรรพสัตว์อยู่ร่วมกันเป็นปึกแผ่น มี ความ สมัครสมานสามัคคีต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ซึ่งกันและกัน ทำให้โลกสงบร่มเย็น ผ่อนคลายจากสิ่งชั่วร้ายลงเป็นอันมาก เมื่อมีเมตตา เราจะเว้นจากการจองเวรได้ และรอดพ้นจากโทษการจองเวรทั้งปวง ที่จองเวร สามเณรจะได้ยกตัวอย่างพระเทวทัตที่จองเวรต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา จนถึงกับต้องตกนรกอเวจี ยังไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดยังจนถึงทุกวันนี้ สามเณรจะได้เล่าย้อนไปถึงปฐมสาเหตุแห่งการอาฆาตจองเวรที่พระเทวทัตมีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใน อดีตกาลนับย้อนไป5 กัปจากภัทรกัป นี้มีพ่อค้าค้าเร่สองคนอาศัยอยู่ในเมืองเสรีวะพ่อค้าทั้งสอง มีชื่อเหมือนกันแต่ทั้งสองมีนิสัยที่แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน วันหนึ่งทั้งสองได้นำสินค้าของตน ข้ามแม่น้ำไปขายที่เมือง อัตตปุระเพื่อจำหน่ายและแลกซื้อข้าวของที่เห็นว่าพอจะนำกลับมาค้าขายทำกำไรกันต่อไป เมื่อเดินทางเข้าเมืองพ่อค้าคนแรก ก็เรียก ตะโกนเร่ ขายสินค้าของตน ผ่านมาถึงบ้านยายของ หลานคู่หนึ่ง ซึ่งมีฐานะยากจนหลานสาวเมื่อได้ยินเสียง ก็วิ่งออกมาดู เห็นเครื่องประดับต่างๆล้วนมีของสวยงาม ก็อยากได้จึงอ้อนวอนยายซื้อให้สักชิ้น แต่ก็ได้แต่ถอนใจ ยายจึงปลอบใจหลานว่า หลานรักเราน่ะเป็นคนยากจนไม่มีเงินแท้ ไม่มีเงินที่จะกินจะใช้อยู่แล้วจะเอาอะไรไปแลกของเขาได้ เล่า แต่หลานไม่ละความพยายามสู้อุตส่าห์วิ่งไปเอา ถาดในบ้านหยิบถาดเก่าค่ำค่าใบหนึ่งซึ่งเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เมื่อ พ่อค้า รับถาดมาถือก็รู้สึกว่ามันหนักมาก จึงเอาเข็มขูด เมื่อขูดก็เกิดร่องรอย ร่องรอยนั้นก็มีสีเหลืองอร่าม พ่อค้าจึงรู้ว่าถาดใบนี้ทำด้วยทองคำจึงคิดอยากจะได้มันมาแบบฟรี จึง พูดกับยายคนนั้นว่าถาดใบนี้ไม่มีคุณค่าหรอก แล้วก็โยนทิ้ง แล้วก็เดินออกจากบ้านยายหลานคู่นั้นไป เมื่อตกบ่ายมีชายเร่ขายคนที่สองเดินทางมาขาย หลานก็ไม่ละความพยายามยัง อ้อนวอน ยายให้ซื้อเครื่องประดับของชายคนนั้น ยายก็ได้ เรียกชายคนนั้นมาที่บ้านและยื่นถาดใบ เดิมให้แก่ชายคนที่สอง แล้วชายคนที่สองก็ได้เล่าความจริงว่าถาดนี้คือถาดทองคำ เมื่อยายกับหลานได้ฟัง แล้วก็เกิดความตกตะลึง ยายก็เอ่ยปากมาว่า ถาดทองคำใบนี้เกิดจากบุญบารมีของท่าน ท่านจงเอามันไปเถิด แล้ว ก็พูดว่าแล้วแต่ท่านจะตอบแทนข้าอย่างไร ชายคนนั้นด้วยความมีใจเป็นคุณธรรม จึงมอบสินค้าทั้งหมดให้ยาย หลานคู่นั้นและ เหลือเพียง ตาชั่งและเงินเพียงเล็กน้อยเพื่อพกติดตัว แล้วก็จากบ้านนั้นไป ส่วนชายใจคดคนที่หนึ่งก็เดินค้าขายต่อไป ใจก็กระวนกระวายจดจ่ออยู่ถาดทองคำใบนั้น และแล้วเขาก็ได้เดินกลับมาบ้านของยายหลานคู่นั้น แล้วบอกว่า ข้าจะยอมให้แลกของก็ได้ตามใจของท่าน ยายก็ตอบว่า เจ้าคนใจคดเจ้าบอกเองว่าตอนเช้า ถาดใบนั้นไม่มีคุณค่าสำหรับเจ้า และทำไมตอนเย็นถึงอยากได้ เราไม่มีให้แล้วหรอก ถาดใบนั้นน่ะ เราให้ชายคนใจซื่อไปแล้ว ชายคนใจคดก็โกรธมาก ก็ เกิดความ โมโห แล้วก็ล้มหมดสติลงไป เมื่อฟื้นขึ้นมา ก็ได้เทสินค้าของกระจัดกระจาย และถือ ตาชั่ง วิ่งไล่ตาม ชายใจซื่อไป เมื่อถึงท่าน้ำชาย ใจคดก็พบว่ามีเรือลำหนึ่ง ลอยอยู่กลางแม่น้ำ ชายใจคดก็เลยเรียกคนพายเรือว่าให้มารับตน แต่คนใจซื่อ อยู่บนเรือนั้นก็รู้ว่าต้องเป็นไปกับตนแน่ จึงสั่งให้คนพายเรือ ให้พายเรือให้เร็วขึ้น เมื่อ ชาย ใจซื่อไม่ได้สมดังปรารถนาก็ได้หยิบเม็ดทรายขึ้นมา แล้วชูขึ้นว่า หากทรายในกำมือนี้ คือภพชาติที่ข้า เกิดร่วมกับเจ้าขอให้ข้าตามจองล้างจองผลาญเจ้า จนกว่า อีกข้างหนึ่งจะเข้านิพพาน เมื่อกล่าวจบชายผู้นั้นก็สิ้นใจตาย นับตั้งแต่นั้นมาพ่อค้าทั้งสองหากเกิดมาพบ กันชาติใดไม่ว่าจะเกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นญาติกันก็จะตามจองล้างจองผลาญกัน จนกระทั่งถึงภพชาติสุดท้ายพ่อค้าใจคดคนนั้นได้เกิดมาเป็น เจ้าชายเทวทัตส่วนพ่อค้าใจซื่อก็มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเอง แม้ชาติสุดท้ายเจ้าชายเทวทัตยังคงจองเวรจองผลาญพระพุทธเจ้ามิเลิกรา แต่การจองเวรนั้นไปจองเวรกับผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ และมีบุญบารมีจึงต้องทำให้ตนเองไปตกในอบายภูมิ นรกขุมที่8อเวจีมหานรก ทุกข์ทรมานจนถึงปัจจุบัน ไม่รู้เมื่อไรจะหมดกรรม ทุกข์ทรมานอีกยาวนาน นี่คือผลของการ จองเวรผู้อื่นนำพาให้ตัวเองพบกับความเดือดร้อนเป็นทุกข์ทั้ง ชาตินี้และชาติหน้าหากเราคิดโกรธใครพยาบาทใครอยู่จงรีบอภัยเสีย โดยเร็วถ้ายังคิดแค้นอยู่ เรื่อยๆก็จะเป็นปานของเวรที่สุด ถ้าผู้ที่เราคิดจองเวรเป็นผู้ที่มีบุญบารมีเราอาจจะไปตกอยู่ในอบายภูมิ เหมือนพระเทวทัตเช่นนั้นเหมือนกัน เราจงใช้คุณธรรมมาระงับความโกรธมีขันติคือความอดทนและความมีเมตตาต่อสรรพสัตว์เพื่อทำลายความโกรธแค้นในใจของเรา และไม่ให้มีใครมาจองเวร สมดังสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้นว่า เยเวรังนูปะไนหันติเวรังเตโสปะสัมมาติ เวรของผู้ไม่จองเวรย่อมระงับได้ ขอให้ทุกท่านระวังจิตระวังใจ อดทนไม่ให้เผลอไปโกรธเคืองผู้อื่น พยาบาทผู้ใด โดยการใช้วิธี แผ่เมตตาเป็นเนืองนิด ขอให้ทุกคนมีความสุข ไม่ว่าผู้นั้นจะด่าว่าเราอย่างไร คิดกับเราอย่างไง แต่ใจของเราก็มีเมตตากับเขา อยู่เสมอ ทำเช่นนี้ได้ชีวิต ไปไม่ไฟไม่เผา สุขกายสุขใจ อายุขัยยืนยาว สุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยใดๆ เบียดเบียน สามเณรขอเป็นกำลังใจ ให้นักเรียนธรรมวิชา ทุกท่านได้อานิสงส์จาก การระวังใจไม่ให้โกรธเคือง ทั้งหลายที่ได้กล่าวมาแล้วทั้งหมดนั้น และก็ใช้ให้ทุกท่านรักษาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีสิ่งใดเศร้าหมอง จงทุกท่านทุก แสดงธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลา ขอยุติลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สาธุ สาธุ